สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนวนาเซอูเซง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้จะนำทุกท่านมาทำความรู้จักโรงเรียนบ้านช่องไม้ดำกันค่ะ
Assalamualaikum. Saya nama Faiz Saleh. Pelajar kelas tiga. Hari ni kita mari kenal Sekolah Syomedam. Mari, mari.
Hello everyone, my name is Nut Farah Domen. I'm student is primary three. Today I will tell you about my school. Let's go.
โรงเรียนบ้านช่องไม้ดำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ เครือข่ายศิลาทาน ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลคลองหิน อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก โรงเรียนบ้านช่องไม้ดำ เปิดเรียนครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีนักเรียนประถม ปีหนึ่ง สี่สิบ คน นายสว่างเทพณรงค์ ครูใหญ่โรงเรียนบ้านศาลาพะม่วง มารักษาการในตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านช่องไม้ดำ มีเนื้อที่ทั้งหมด หกสิบ ไร่ หนึ่งงาน แปดสิบ ตารางวา การส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ดังปรัชญาของโรงเรียน คำขวัญโรงเรียน ประพฤติดี มีทักษะ จิตอาสา นำพาคุณธรรม ตราสัญลักษณ์โรงเรียนบ้านช่องไม้ดำ สีประจำโรงเรียน เหลือง ขาว เอกลักษณ์ของโรงเรียน ภูมิทัศน์งามตา อัตลักษณ์โรงเรียน ภาษายาวี วิถีมุสลิม ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นายวัฒการ รอบคอบ โรงเรียนบ้านช่องไม้ดำ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสอง คน ข้าราชการ หก คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน บุคลากรอื่นๆ สี่ คน จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นอนุบาล สาม จำนวน สิบสาม คน ระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน เจ็ดสิบแปด คน รวมนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด คน โรงเรียนบ้านช่องไม้ดำ เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล สาม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านช่องไม้ดำ สนับสนุนส่งเสริมความรู้ด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น ดนตรี ลิเกฮูลู กีฬา การแข่งขันทักษะวิชาการ จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนทั้งในระดับเครือข่าย ระดับจังหวัด และระดับประเทศ